สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักนะคะสำหรับวันนี้เจอกันกับ มายด์ ฟอร์ดออโต้ อีกแล้วนะคะ เจอกันกับ ไมค์ ก็ไม่พลาดการรีวิวชุดตกแต่งเช่นเดิมนะคะ รถคันนี้ก็เป็นรถของน้องเกมนะคะ ที่จังหวัดตรังนะคะ เราจะไปส่งถึงมือให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ รถที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว ฟอร์ด เรนเจอร์ XL Plus เป็นกระบะนะคะ สี่ ประตูยกสูง ราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ในรุ่นนี้เขาจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดนิวตันเมตร ในชุดตกแต่งในวันนี้นะคะ ไมค์ก็จะตกแต่งฟรีนะคะ รอบคันเลยนะคะ ให้กับคุณลูกค้าคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ทีละชิ้นงานกันว่าไมค์ตกแต่งอะไรให้บ้างนะคะ เริ่มที่ตัวชุดหน้าเลยละกันนะ ชุดหน้าตัวนี้นะคะ ไมค์จะใส่เป็นตัวชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ประกอบไปด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ จะแตกต่างกับตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ธรรมดา ในตัวฟอนต์อันนี้ก็เป็นตัวอักษร สาม ดี ลูกค้าก็จะใช้เป็นตัวสีดำตัดด้วยสีขาว และใส่เป็นตัวไฟ LED นะคะ ให้กับลูกค้าถึง สาม ดวง สำหรับตัวฟอนต์นะคะ หรือตัวชุดแต่งลูกค้าสามารถออกแบบแล้วก็ดีไซน์ได้หมดเลย ชุดกันชนด้านหน้าตัวนี้เราจะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหรือว่ากันแคร้งตัวนี้เราก็จะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดให้กับลูกค้า เพราะอันนี้ก็คือลูกค้าดีไซน์เองออกแบบเองสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus ไม้ต้องบอกก่อนนะคะ เขาจะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่ว่าไม้ก็จะใส่ให้กับลูกค้า ให้ครบแบบว่าอ่าออปชันแบบเต็มระบบเลย ไฟตัว C นะคะ อันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider และอีกหนึ่งชิ้นงานเลยที่ไม้ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ จะมาพร้อมกับตัวไฟหน้า มัสแตง แบบเต็มระบบแบบ Full Option เลย จะใส่เป็นตัวครีบ มัสแตง สาม ครีบ พร้อมกับตัว Daylight และใส่เป็นวงแหวนนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมพร้อมกับตัว Daily Eye สีน้ำเงิน ใส่ชุดครอบสีดำด้านเพื่อตัดกับตัวรถให้เข้ากันได้ดีที่สุด บนฝากระโปรงนะคะ ไม้ก็จะเพิ่มในส่วนของ Ranger Acrylic นะคะ สีดำแบบนี้ให้ด้วย ชิ้นงานต่อมานะคะสำหรับตัวด้านข้างเขาจะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อขนาด หก นิ้วเป็นทรงเรียบ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ จะมาพร้อมกับตัวยาง Monster เอ ที สาม ซีรีส์ยางตัวนี้อยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ลายแม็กก็จะมาเป็นงานของ Oasis นะคะ ตัวนี้ก็จะมาเป็นลายของ Marvel นะคะ เขาจะออกแบบเงินเงินทองทองนะคะ อ่าแผนกล้องมาจะเห็นในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้เป็นลายกราฟิกนะคะ ที่เราออกแบบร่วมกับลูกค้า ลูกค้าก็อยากได้เป็นชื่อนะคะ ก็จะเป็นชื่อเกมนะคะ แล้วก็เป็นลายกราฟิกแบบสวยงามมากๆ แล้วก็จะมีตัว Ranger เล็บข่วนด้านหลังให้ด้วยสำหรับนะคะตัวเบ้ารองมือนะคะ ไมค์ก็จะใส่ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แบบว่าเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ด้วย แล้วก็ออกรถกับไมค์ไม่เคยมีผิดหวังนะคะ ไมค์จะติดตั้งเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ให้กับคุณลูกค้ารอบคันและใส่ในส่วนของราวหลังคาให้กับคุณลูกค้าด้วย ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไมค์ก็จะใช้เป็นงานนะคะ roll bar เหล็กเป็นงานของ Outlander นะคะ เป็นตัวมีไฟนะคะ ก็คือไฟเบรกดวงที่สามนั่นเองนะอ่า สำหรับไฟท้ายนะคะ ไมค์ได้เปลี่ยนนะคะ ให้กับคุณลูกค้าเป็นไฟท้าย LED สี smoke นะคะ ทรงเมกา เป็นตัว วี สอง นะคะสำหรับคันนี้คือสวยงามมากๆ และที่เพิ่มเติมเลยเป็นเบ้ารองมือกระบะปลายดาบแบบนี้นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ Ranger แล้วก็ยังคงชื่อนะคะ เป็นชื่อเกมเหมือนเดิมนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของรถคันนี้เลยสำหรับตัวกันชนนะคะ เราก็จะใช้เป็นงานของ Outlander เช่นกัน ก็จะมีห่วงลากจูงสีแดงให้กับคุณลูกค้า อ่ะเอาง่ายๆเลยนะ ชุดตกแต่งนะคะ ที่ไม้ตกแต่งไม่ว่าจะเป็นกันชนหรือว่า roll bar ตัวนี้สามารถใช้งานนะคะได้จริงนะคะ แบบว่าใช้งานจริงแบบว่าเน้นลุยได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มีโครงการนะคะกำลังมองหารถยนต์ฟอร์ดอยู่นะคะ หรือกำลังศึกษาหาข้อมูลนะคะ ก็โทรหามาได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม หรือจะโทรหาพี่บีมได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หก สาม หก แปด เก้า นะคะ สามารถติดต่อเราทั้งสองคนได้เลย อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนชุดแต่งในไลฟ์สไตล์ไหนนะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ขอแค่คุณลูกค้าเปิดใจเราก็พร้อมที่จะให้ข้อเสนอแบบตรงจุดนะคะ สำหรับวันนี้ไมค์ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย